Cheers มาจิบไวน์อ่านไพ่ทำนายรักกับซิสกันค่ะ ลุยกันต่อในวันนี้ในคลิปนี้นะคะ มี message อะไรจากใครคนนั้นนะคะที่อยู่ในใจของคุณ ที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ที่คุณมาเจอคลิปนี้ เพื่อที่จะตอบอะไรที่มันค้างคาใจของคุณ เพื่อที่จะปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ เหมือนมันจะจบแล้วแต่ยังไม่จบค่ะความรักครั้งนี้ดูเหมือนมัน decline ดูเหมือนมันเงียบไป ดูเหมือนมันเปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นอะไรเหมือนเดิม ไม่ sweet เหมือนเดิม ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิม หรือเขาอาจจะเทคุณไป คุณอาจจะบล็อกเขาไปนะคะ บล็อกเขาไป แต่ยังไม่จบจ้า ยังอยู่ในสภาวะที่ จะต้องกลับมารัก กลับมาใช้เหมือนกับใช้เวลาร่วมกันในครั้งนี้นะคะ ไพ่ The Death ออกมากลับหัวนะคะ และซิสมีความรู้สึกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยหลงไหล คลั่งไคล้ คลั่งรักกันอย่างหนักหน่วงนะคะ ในเวลานี้ ถ้าคุณรู้สึกคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณไม่แพ้กันนะคะ และถ้าคุณรู้สึกรักเขาแบบหัวปักหัวปั๊ม เอ้ย หัวขมำอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ซิสเป็นด้วย <laughs> เขาก็เป็นเหมือนกันค่ะ มันเป็นเรื่องของความเหมือนกับการ reflect กันของสิ่งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่คุณมองเห็น ในสิ่งที่คุณรู้สึกใน อ่า vibration ของคุณเวลานี้ที่ซิสสามารถจะนำมาบอกคุณได้นะคะ และถ้าคุณอยากที่จะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเองได้นะ มาลงทะเบียนเรียนด้วยการ connect กับจิตใต้สำนึกคนผ่านการใช้ไพ่เป็นเครื่องมือนะคะ ใครที่เป็นหมอดู ใครที่อ่านไพ่มาแล้วในระดับหนึ่ง และคุณอยากที่จะมีความแม่นยำ อยากที่จะตีความได้แบบที่เคลียร์ noise เคลียร์วิธีคิดการ เอ่อตัดสินหรือการดึงคำพูดหรือข้อความจากตัวของเราเนี่ยให้มันชัดเจนมันมันเที่ยงมากขึ้นนะคะ ที่ไม่ได้ bias ไปในทางใดทางหนึ่งเนี่ย มาลองดูนะคะ ซิสจะทำให้คุณเป็นหมอดูที่เป็นสายสว่างหรือเป็นสายขาวนะคะ ให้ได้ เรามาเป็นทีมเดียวกันค่ะ ที่ใครรู้สึกจูนติดกับซิสตรงนี้นะคะ การใช้ไพ่ในการอ่านพลังงานของคนที่เป็น collective information นะคะ เราต้องเที่ยง และมีความซื่อสัตย์กับสิ่งที่เรารับรู้ได้นะ เราจะไม่ประมวลผลด้วยตรงนี้ ว่าเอ๊ะ ยอดวิวจะเยอะไหมนะ คำพูดแบบนี้จะโดนไหมนะ เขาจะกดไลค์ follow เราเยอะไหมนะ ไม่ได้เลยนะคะ ตรงนั้นนะ โอเค ไพ่ออกมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เนี่ย ซิสมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการปลูกพืชนะคะ หรือหว่านเมล็ดพันธุ์ลงในจิตวิญญาณ ลงในจิตใจ ลงในโซล ลงในสนามพลังงานของพวกคุณแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่แน่ใจว่ามันจะเติบโตมาเป็นอะไรนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาเพื่อให้คุณสองคนได้เรียนรู้ในแง่มุมของการใช้ชีวิต ในแง่มุมของการมองตัวเองในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมาสะท้อนให้คุณเห็นตัวตนของคุณอย่างชัดเจนว่า ฉันยังติดตรงไหน ฉันยังมี blockage อะไร ฉันยังคลั่งรักหนักมากเนี่ย เพราะอะไร ทำไมรักทีไรมันเป็นทุกทุกทีนะคะ เป็นไปได้ เพื่อที่คุณจะเรียนรู้เรื่องนั้นและกลับมาสู่พลังงานของตัวเองเป็น Queen of Pentacles นะคะ ในเรื่องนี้มันเหมือนการหว่านลงไปแล้ว และการเก็บเกี่ยวนั้นนะมันจะมาจากปัญญา ปัญญานี้จะมาจากเหมือนกับเบื้องบน หรือคุรุในตัวคุณ หรือในการที่คุณเฝ้ามองดูสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแบบที่คุณไม่เอาตัวเองลงไปเล่นหรือตอบสนองแบบ แบบเหมือนใช้อีโก้ในการตอบสนองนะคะ แต่คุณจะเริ่มมองเห็นว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อโซลของคุณได้เรียนรู้อะไร สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อให้คุณตระหนักถึงอะไรที่คุณเป็นจริงๆอยู่ในตัวของคุณเอง หรือ vibration อะไร หรือคุณค่าอะไรที่คุณมีในตัวของคุณเองเนี่ย คุณเคยตระหนักรู้หรือมองเห็นมันแล้วหรือยังนะคะ ซิสพูดได้ประมาณนี้นะ รักที่หนักหน่วงครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพื่ออะไร คุณรู้สึกไม่มั่นคง อ่า ในที่นี้ซิสมองว่าไม่ใช่เขาละ เริ่มเป็นเรื่องของคุณแล้วนะคะว่าคุณอาจจะมาจาก broken family นะคะ มาจากครอบครัวที่แตกร้าว มาจากครอบครัวที่ปวดร้าว ไม่รู้ว่าความรักเนี่ยมันจะหาได้จากที่ไหน หรือคนที่รักกันจริงๆเนี่ย เขาจะต้องปฏิสัมพันธ์กันยังไง เขาจะต้องตอบสนองกันยังไง เขาจะต้องปฏิบัติตัวต่อกันยังไงนะคะ คุณมาจากครอบครัวที่อาจจะดูแบบต้นแบบของความรักมันถูก ถูก install ไว้ในชีวิตของคุณมาก่อนหน้านี้แบบขาดขาดเกินเกินๆนะคะ และคุณมาเจอรักครั้งนี้เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ว่าความมั่นคงในใจ ความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในความรักเนี่ย มันเริ่มจากตัวเราก่อน มันเริ่มจากภายในเราก่อน ถ้าตัวเราปวดร้าว เศร้าสร้อยหงอยเหงา แล้วเราไปหาความรักที่มาเป็นพันธนาการผูกเราติดไว้กับอีกคนนึงเนี่ย เป็น เอ่อ ความรักที่พึ่งพิงทางอารมณ์เนี่ยนะคะ นับวันยิ่งจะทุกข์หนักขึ้นนะ นับวันยิ่งจะทุกข์หนักขึ้น คุณต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ เรื่องนี้มาเพื่อสอนคุณให้เคลียร์เรื่องนี้ ความรักที่มีอยู่ในชีวิตคุณ แต่มันอาจจะเป็นรักที่คุณเคยประสบมา คุณเคยรู้สึกว่าความรักมันจะต้องดราม่า ความรักมันจะต้องเหงาก่อน เจ็บก่อน แลกอะไรมาก่อน ถึงจะได้รับความรักนั้นมา คุณอาจจะไปเรียนรู้มาจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณ หรือคนรอบๆตัวคุณนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า รักนี้ต้องพิสูจน์ หรือรักนี้ต้องแลกนะคะ และความสัมพันธ์เนี้ยเข้ามาเพื่อให้คุณได้เจอรักในรูปแบบที่สดใหม่ สว่างไสว และมันอาจจะเป็นกับคนคนนี้ก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องปลดล็อกตัวเองตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ คุณถึงจะเจอความรักที่เป็นอิสระที่สวยงามแบบนี้ เหมือนมีนกอยู่ในถ้วย ถ้วยเนี้ย พร้อมที่จะบินไปเจอโลกกว้าง พร้อมที่จะมีอิสระในความรัก พร้อมที่จะรักแบบไม่เป็นทุกข์นะคะ การที่คุณรักตัวเองได้ก่อน การที่คุณเรียนรู้ว่าความรักที่มันมีแพทเทิร์นที่ถูกต้องเนี่ย มันเป็นยังไง มันเริ่มมาจาก soul ของคุณจิตวิญญาณของคุณ ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ในร่างกายของคุณนี่แหละค่ะ ถ้าคุณมีความรักที่ถูกประทับตาเอาไว้ว่าเป็นรักที่มีแต่ดราม่า รักที่มีแต่ความเศร้า รักที่มีแต่ความเจ็บปวด คุณก็จะเลือกดึงเอาแต่ความรักที่เจ็บปวดเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะคุณคุ้นเคยแบบนั้นมาตั้งแต่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมา healing มา clearing ตัวเองก่อน แล้วก็ recode ตัวเองใหม่นะคะ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจมุมมองของความรัก และเลือกความรักที่ใช่สำหรับชีวิตของคุณได้จริงๆนะ โอเค หวังว่า เมสเสจ นี้จะออกไปจากคลิปนี้จากปากซิสตรงนี้ไปถึงผู้คนมากมายที่จิตใจกำลังร้องขอ หรือแสวงหา เมสเสจ นี้อยู่นะคะ ว้าว และเมื่อคุณทำตามในสิ่งที่ซิสบอกนะคะ Romance Romantic Feelings จิบไวน์ทำนายรักไปเรื่อยๆนะคะ ว้ายเขาจุ๊บกันอยู่ด้วย <laughs> ซิสเขินแทนไพ่นะคะ เอ๊ะซิสเมาหรือเปล่า ไม่นะ ไม่ไม่ Your feelings are real and worth exploring ก็เหมือนกับว่าความ ความรู้สึกของคุณหรือความรู้สึกที่แท้จริงของคุณเนี่ยนะ เราเกิดมาเป็นโซทุกโซเนี่ย เป็นโซแห่งความรัก มี vibration แห่งความรักเป็นสารตั้งต้นนะคะ แต่เราอาจจะถูกทำให้ บิดเบี้ยวไปจากการเลี้ยงดู และคุณก็เลือกลงมาเกิดกับครอบครัวที่คุณเผชิญอยู่นี่แหละ เพื่อที่คุณจะปลดล็อกนะคะ และเข้าใจความรักที่มาจากโซลของคุณได้อย่างแท้จริง และเมื่อคุณทำ quest นี้สำเร็จนะคะ รางวัลมีอยู่แลนะคะ ความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่ดื่มด่ำ ความรักที่แบบ อ้าว <laughs> ฉันคู่ควร มันเป็นของคุณค่ะ วันนี้ซิสไปก่อนค่ะ ติดตามซิสได้ที่ ไลน์ at the sis ด้วยนะคะ ถ้าใครอยาก connect กับจิตใต้สำนึกตัวเอง และเป็นหมอดูให้กับชีวิตตัวเอง แอดไลน์ The Sis มาค่ะ บาย.